สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนุ่มนิ่มบารมีพระเครื่องวันนี้เป็น EP ที่ 85 แล้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะกับหมายเลข1จ้า หมายเลข1นะคะ เลี่ยมกรอบเงินเก่านะคะ หมายเลข1หมายเลข1นะคะ750 บาทจ้า750นะคะสำหรับหมายเลข1จ้า ต่อมาหมายเลข2จ้า หลวงปู่ตื้อนะคะ หมายเลข2นะคะ ด้านหลังนะคะ หมายเลข2นะคะ950 บาทจ้า950นะคะสำหรับหมายเลข2นะคะ ต่อมาหมายเลข3จ้าเลี่ยมกรอบพร้อมใช้นะคะ หมายเลข3นะคะ พระอาจารย์ตื้อนะคะ เลี่ยมกรอบเก่านะคะ หมายเลข2นะคะ หมายเลข2ขออภัยค่ะ หมายเลข3นะคะ หมายเลข3 1,150 บาทจ้า 1,150นะคะสำหรับหมายเลข3จ้า ต่อมาหมายเลข4จ้า ด้านข้างนะคะ ด้านหลังจ้า อีกข้างนะคะ หมายเลข4นะคะหมายเลข4 750 บาทจ้า750นะคะสำหรับหมายเลข4นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนก็สามารถทักไลน์เข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ หมายเลข5นะคะ เวลาสอบถามให้สอบถามเป็น EP และหมายเลขนะคะเวลาปิดก็ให้ปิดเป็นหมายเลขเช่นเดียวกันนะคะ หมายเลข5นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังจ้า อีกข้างนะคะ ชอบค่อยปิดนะคะไม่ชอบผ่านก่อนได้นะคะไม่ปิดเล่นนะคะ หมายเลขที่5นะคะหมายเลขที่5 750 บาทจ้า750นะคะสำหรับหมายเลขที่5จ้า ต่อมาหมายเลขที่6จ้า ด้านข้างนะคะ ด้านหลังจ้า อีกข้างนะคะ หมายเลขที่6นะคะหมายเลขที่6 550 บาทจ้า550นะคะสำหรับหมายเลขที่6นะคะ ต่อมาหมายเลขที่7จ้า ด้านข้างนะคะ ด้านหลังจ้า อีกข้างนะคะ หมายเลขที่7นะคะ650บาทจ้า650นะคะสำหรับหมายเลขที่7นะคะ ต่อมาหมายเลขที่8จ้า ไปพร้อมกรอบเลยนะคะหมายเลขที่8นะคะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขที่8นะคะหมายเลขที่8 650บาทจ้า650นะคะสำหรับหมายเลขที่8นะคะ ต่อมาหมายเลขที่9จ้า หลวงพ่อทวดนะคะหมายเลขที่9นะคะ วัดช้างให้นะคะเลี่ยมกรอบพร้อมใช้นะคะ ด้านหลังจ้า หมายเลขที่9นะคะหมายเลขที่9 650บาทจ้า650นะคะสำหรับหมายเลขที่9นะคะ ต่อมาหมายเลขที่10จ้า หลวงปู่โต๊ะนะคะหมายเลขที่10นะคะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขที่10นะคะหมายเลขที่10 650บาทจ้า650นะคะสำหรับหมายเลขที่10จ้า ต่อมา11จ้า ด้านหลังนะคะ หมายเลขที่11นะคะ11 550บาทจ้า550นะคะ ต่อมา12จ้า ด้านหลังนะคะ หมายเลขที่12นะคะ12 550 บาทจ้า550นะคะสำหรับหมายเลขที่12นะคะ ชอบค่อยปิดนะคะไม่ชอบผ่านก่อนได้นะคะหมายเลขที่13จ้าเลี่ยมกรอบพร้อมใช้นะคะ13นะคะหลวงพ่อผางนะคะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขที่13นะคะ13 550 บาทจ้า550นะคะสำหรับหมายเลขที่13นะคะ เวลาสอบถามให้สอบถามเป็น EP และหมายเลขนะคะเวลาปิดก็ให้ปิดเป็นหมายเลขเช่นเดียวกันนะคะ หมายเลขที่14นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนก็สามารถทักไลน์เข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังจ้า อีกข้างนะคะ หมายเลขที่14นะคะ14 550 บาทจ้า550นะคะต่อมา15จ้า ด้านข้างนะคะ ด้านหลังจ้า อีกข้างนะคะ หมายเลขที่15นะคะ15 550 บาทนะคะ550จ้าหมายเลขที่15นะคะชอบค่อยปิดนะคะไม่ชอบผ่านก่อนได้แล้วมาพบกันใหม่กับ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ